สวัสดีครับ วันนี้ของช่อง Harry Channel ครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox กันนั่นเองในคลิปนี้ผมก็จะมาสอนทำบั๊ก ใน map นี้ครับ Climb 2000 Star to VIP เป็น map ที่มีบั๊กใหม่ครับ วันนี้ผมจะสอนทุกคนทำบั๊กนะครับ ให้ทุกคนไปยืนใต้บันไดตรงนี้ สามารถทำได้ที่เดียวนะครับ แล้วก็กระโดดไปเรื่อยๆ เรื่อยๆเลยครับ ไม่ต้องสนใจความนานของมัน กระโดดไปเรื่อยๆครับ เฮ้แต่มันไม่ได้สักที น่านี่นะครับ เราก็ทำบั๊กได้แล้วในที่สุด เอ้า วาร์ปกลับมาที่เดิมเสร็จเลยครับ ทำใหม่อีกทีนึงครับ นี่ เราจะสามารถทำบั๊กอยู่ตรงนี้ได้ ซึ่งถ้าเราลงไป ที่หลายพื้นที่ หนึ่งเดียวพวกเราจะต้อง นี่ครับ การทำบั๊กก็มีเพียงแค่นี้นะครับ นี่เราสามารถกระโดดขึ้นมาตรงไหนก็ได้ และบันไดจะสูงมากเลยนะครับ แต่มีโอกาสมากเลยนะครับ ที่จะตกสูงมาก ผมเตือนกันนะ โอกาสตกสูงมาก ดีที่สุดควรที่จะเดินขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เฮ้ย อะไรอะครับ Spooky Star Camp คลามสิครับ เฮ้ย มีแบบอะไรด้วยเนี่ย อ๋อ แบบนี้เขามีแมปอีกแบบนะครับ แต่ด่านนี้จะเป็นบันไดที่พัง ไปบ้างแล้วนะครับ ต้องระวังด้วยสำหรับใครที่อยากเล่นแมปอื่นของเกมของผู้สร้างแบบนี้ก็สามารถเข้าประตูวาร์ปไปได้นะ แบบนี้ครับมีประตูวาร์ปให้ ถ้าเราจะไปเล่นแบบที่เขาสร้างเราก็สามารถไปหาได้นะครับ วันนี้แค่นี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ผมได้สอนไปแล้วนะสำหรับ แบบ Climb 2000 Star to VIP สำหรับการทำบั๊กนะ ในวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย